ตามบายศรีนะลูก
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวานเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สักเคกาเมจรูเปกิริสิขารันตันเตจันตลิเควิมา เน ที่เปรัตเทจักขาเมตารุวนาคาเนเคหะวัตุมหิเขต เต ภุมาจายันตุเทวันชลันทลวิสเมยัคขะ คันทัพพนา คาม ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเม สุนันตุ สุนันตุพนโตเยเทวสังฆาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่สิ่งสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้นรูปภพสิบหกชั้น อยู่บนยอดเขา และเหวห้วยอยู่ในวิมานอากาศอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้นต้นอยู่ในของเขตประเทศไทย พ ตนอยู่ในพงไพรป่าไม้ตนอยู่ในหมู่บ้านไรนาและเรือนชานทุกแห่ง ตนรักษาพื้นแผ่นปัตตภีอันมีแม่นางธรณีเป็นเขา ตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ขออัญเชิญพญาเวสสุวรรณ ผู้เป็นราชาของยักษ์คนทันและพญานาคทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกล เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้ว จงเสด็จมาให้พรลูกหลานที่กำลังบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ ขอให้เขานั้นจงอยู่สวัสดีมีชัยตลอดทุกทิพาราตรีกาล ก็ข้าเทิน พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสระนังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสระนังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ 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 ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณสัสสัทโทปาปะกะโห ทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณสัสสัทโทปาปะกะโห ทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสัสสัทโทปาปะกะโหทุสุปินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ สิทธิคุณังพุทธคุณังธรรมคุณังสรณังคัจฉามิ สาธุเด้อนามนี่แม่นามอุตตกังอันวิเศษสามารถปัดเหตุห่อนหายจ่อยบ่อเหลือ สิทธิ์ไปเหนือสิทธิ์ไปใต้สิทธิ์ไปไทยทางล้างเหตุให้ใสสว่างแจ้งเห็นหูป่องธรรม ไผผู้มีกรรมหายบ่สบายหายสวงเคยเจ็บหน่วงปวดร้าวคราวนี้ก็สิหาย น้ำวิทย์ฝ้ายแก้วนี้พระมุนีจอมปราชญ์ศาสดาเอกแก้วประทานแล้วจังสิทธิ์ไปฟงไปถือคนไข้ไอจามปวดปวงกสิหายสวงซ้ำมีแห้งฝืนสวงเศร้าฟงไปถือผู้เฒ่าผมขาวแขวลอนกสิกับหนุ่มแน่นสองเต้าเต็งตึงฟงไปถือเด็กน้อยกสิหนุ่มเป็นสาวฟงไปถือผู้สาวกสิงามคือนางฟ้า บ่ได้มีไฟฟ้าให้ผิวพรรณผุดพองให้เจ้าเลื่อมมองมองผู้เบายองทั่วเมืองฟงไปถือคนหัวลานก็ให้ผมโปงไหม คิดอันใดทำอันใดก็ให้ได้สมเจ้าปรารถนาฟงไปถือพอลุงแม่ป่าเอาอาหน้าบ่าวก็ให้ได้เก้านาเจริญลำบ่ถอยฟงไปถือผู้ซอยก็ให้ได้เป็นพอผู้ใหญ่ฟงไปถือพอผู้ใหญ่ก็ให้ได้เป็นพอกำนันฟงไปถือนายพันก็ให้ได้เป็นนายพลพุ่นเด้อฟงไปถือนายอำเภอก็ให้ได้เป็นผู้ว่าฟงไปถือพ่อค้าก็ให้มีกำไรฟงไปถือผู้ใดกับผู้ใดก็ให้หงเฮืองเด้ออีพอฟงไปถึงซุ่มหมอซุ่มอบตซุ่มอสมอพปล ก็ขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิมานี่เด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสีสิทธิพระพรบวรเวรวิเศษอันติเรกเตโช ชัยตัวภวัง ชัยมังคลังตะโตโลกังสุขังพลังวันนี้แม่นวันศุกร์ขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบ พุทธศักราชล่วงแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวัสการ เป็นเลิกงามยามดีวันดิถีอามุนไตโชคตกใบนี้มันตกไม่จัน ขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วพ่อแม่เท่าแก่ปุ่นแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญอยู่ ซ่อนลอนใส่ลาย มี ทั้งฝ่ายผูกแขนแสนวิจิตรบายสี มีทั้งไข่หน่วยดีเกียงปอสุดยอดแห่งสุภาวะอันประเสริฐ บุญแก้วเกิดนำพาวาสนามาทรงให้ลุลาบได้สมดังปรารถนา ด้วยว่าบัดนี้นางสาววิจิตรีพิชนาหารีได้เป็นครูสมใจดังหาไทยหมายแมน คนหลายแสนมาสู่อยากเป็นครูนี่บ่น้อย คอยมานานแสนนานยังบ่หันซ้ำเจ้า ยังบ่เก่งซ้ำเจ้าได้มาเข้าแม่นสู่ทาง สมความดี ที่เจ้าสร้างเป็นหนทางได้เที่ยวไต พ่อแม่พี่น้องแสนดีใจ บ่สงสัยแล้วบัดนี้สิดี แท้ละแม่คุณ สมกับพ่อได้ลุ้น สมกับแม่ ได้ลุ้นได้ทำบุญอยู่บ่วางเกิดกุศลสืบสร้างบ่วางทิมแต่อย่างใด แสนดีใจได้ห่มเฮาเล่าตายายทั้งน้องพี่ ได้มาแสดงความยินดีจัดบายสีเพื่อสู่ขวัญให้เจ้าให้มาเข้าแม่นสุขคิง เจ้าอย่ามิดอิงติง เจ้าอย่ามีติงติงยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพอ อย่ารอสาอยู่นาน อย่าสำราญมัวเล่นกลางไพรในป่าให้เจ้ากลับมาสา มาหาพ่อแม่เจ้า มากินข้าวแม่นอยู่เฮือน อย่าลืมเลือนทางป่าทางอ่าวอาและหน้าเบามันถึงคราวแล้วบัดนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย ให้เจ้ามาอยู่นี่มาบายสีรับขวัญอ่อนพี่น้องมาอ่อนสอนวอนเอาขวัญแห่งเจ้าให้มาเข้าแม่นหนักนำ ให้มาประจำสาธรในกายสาดวนเจ้ายามวนอยู่พุ่นให้บุญอยู่แม่นส่งมา ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนใส่ให้มาเต่ามาโหมทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมกิ้วขวัญทองน้อยและห้าวนม ขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตาลเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นหลังไหล ละไม่นั่นแม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ขวัญเอ๋ย เออกันแม่นขวัญมาแล้วมาฟังพราหมณ์สิสอนสั่งยังพิธีมือนี้วันนี้ให้จื้อเอา เว้าถึงคุณธรรมแท้ของครูให้เจ้าอ่านเจ้าสิได้ผ่านพ้นกุศลแท้เป็นแม่พิมพ์ หนึ่งให้เจ้ามีประจำไว้ขยันทำหน้าที่มีความเพียรอยู่สู่มือคือใจสู่อย่าหวั่นไหว สองมีวินัยสะแล้วประจำใจให้ขัดแข็ง สามต้องรู้จักปรับปรุงตนเองอย่าหวั่นเกรงดีดีมีใจสู่อยู่บ่เศร้า สี่ทางหัวใจของเจ้าเข้าใจเพิ่นทั้งหลายทุกนางนายซอยเหลือจุนเจือทุกคนไว้ ขอหาขอให้เจ้านี้ได้เป็นที่เพิ่งของชุมชน หกเสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวมเอาไว้ เจ็ดรู้เห็นใจผู้คนด้วย ถึงยามสวยให้เจ้าซอย ข้อที่แปดนี้สำคัญบ่น้อยค่อยใจเจ้าให้ตอบแทน แสนกตัญญูกตเวที สะแล้วเป็นแนวนอของคนดี นี่คือคุณธรรมจำเอาเด้ อครูเด้ออย่ามัวเผลอสะแล้วให้มีสติอยู่ถูกเมื่อ ให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่มืออย่ามีพร่องขาดเขินคนสรรเสริญตัวเจ้า เป็นครูคนใหม่ให้เจ้าเจริญก้าวไป ในวิธีที่ถูกต้องตามของเขาแต่เขามา มีปัญญาเพียรลำด้วยคุณธรรมให้นำเลียมเตรียมตัวเป็นครูอย่างเต็มภูมิแล้วบัดนี้บายสีเจ้าให้อินตอง ให้เจ้ามองขวาซ้ายคนเรียงรายมาห้องโห โอเอาขวัญแห่งเจ้าให้มาเข้าแม่นสู่คิง ว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้ามาฮอดแล้วให้เจ้าตื่นทั้งกายทั้งหัวใจนำเด้อแม่นบ่เผลอสาแล้วเสียงแซวแซวทางหน้าทางหลังดังกว่าเก่าเอินเอาขวัญแห่งเจ้า มา กินข้าวแม่นอยู่พา ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะเอ้ยขวัญเอ้ย ให้ขวัญเจ้านี้ได้มามากินสินป่าตูทอคอนาคให้ขวัญเจ้านี้นานี่นานี่นา มากินสินป่าปากตูทอคอเหือ ให้ขวัญเจ้านี้นานี่นานี่นา มากินสินป่าเสือ ตัวทอคอมาว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ขวัญเอ้ย มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าเอิญจอยจอย หมอเท่าเอิญจอยจอยให้ขวัญหน่อยเจ้าเต่ามา ขวัญเคยไปทางพุนฝึกสอนอยู่ใส่แหนไปออกค่ายมวนแท้ให้มาแม่อย่าอยู่นาน ให้เจ้ากลับคืนบ้านมาสำรันกับพ่อแม่พี่น้องหลายแท้แท้ให้มาแม่อย่าเชย สุมเพื่อนยิ้มเปยเปย สุมเพื่อนยิ้มเปยเปยบ่ละเลยหุ่มหอคนทั้งหลายยังคอยรอขอให้ขวัญเจ้านี่บายสีแล้วให้ตาหูมา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย มาบัดนี้ให้เจ้ามารับรู้เตรียมตัวพร้อมพรังให้มีพลัง มีความหวังไปรับใส่ไปนาใดขางามตามทำนองของเขา ว่าว่าความเจริญให้เจ้าเพลินความสุขทุกใด อย่ามากำ ไปประจำการคราวนี้ในนาทีครูผู้ช่วย ดีแท้แม่นแน่นอน เป็นครูสอนครูสร้างตามวิถีทางวิชาชีพครู แม่นสู่อัน ดอกมวลพร้อม ให้ถนอมหัวใจไว้มีวินัยคือว่าว่าให้เจ้าไปพัฒนา การศึกษาได้ค่าลำสำคัญแท้ละแม่เอ๋ย ขอเฉลยมือนี้ให้คุณครูวิจิตรีพิชนาหารีคือครูคนใหม่ ขอให้มีกำลังใจให้สดใสแต่มือนี้สุขี ถอนยาอ่อนใจ ให้มีใจในทุกด้านประสานงานให้ลุล่วงคนทั้งปวงจงหักเจ้าอย่ามี เศร้าเสื่อมสูญ อันบุญใดที่เจ้าได้สร้างก่อมานานจงประสานรวมพลังหลั่งไหลโฮมเฮาเป็นปัจจัย รวมเข้าเกิดกุศลที่ยิ่งใหญ่ขอให้นางสาวเวจิตรีพิชนาหารีครูไทย ได้เจริญก้าวหน้าปัญญาลำแม่นลื่นคน ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย ก็จะเหลืออีกครั้งยังพ่อแม่ของครูเปิดประตูบารมีแห่งความดีที่เคยสร้าง จึงเป็นทางให้เจ้า เป็นร่มเงาให้เจ้าเพิงคือคุณพ่อลามและคุณแม่พัด พิชนาหารีผู้นี้ได้นำสีส่งเสริม ได้มาเติมบัญชีให้หน่อยใหญ่ทั้งหลายได้ฟูมไฟนำคักหักลายบ่อายเบา เอาละนอบัดนี้ แม่นางธรณีเป็นสักขีนี่อีกเถื่อทั้งญาติพี่น้องก็ดีใจเอาเลือ มาจุนเจือแส่ซองฉลองให้มุทิตา สมปรารถนากันแล้วยินดีกันบักใหญ่หอดบันพบุรุษนั่นก็ได้ มาย่อให้แม่นสู่คน เป็นกุศลสาแล้วแนวลูกหลานเป็นข้าราชการคนใหม่ให้เจ้ามาเร็วไว มา รับขวัญลูกหลานเจ้าคราวนี้ได้ดังหมายให้สบาย ไปหนาเป็นวาสนาดีคักแน่ สมกับแม่ได้ยำเข้าหมอกสมกับพ่อ ยได้จบเข้าปอนสะอ่อนโอที่ผ่านมา ถึงเวลาแล้วบัดนี้ขวัญคนดีให้มาสู่ได้ยินกูเหียกเอินเชิญขวัญเจ้าเข้าสู่คิง ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมัง เยอะ ขวัญเอ๋ย เออกันแม่นขวัญมาแล้วพรำสิเราแถมพรทานเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือล้น ขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วนประมวลพรส่งให้ผองเจ้าให้รับเอาเด้ออเนกเต โชชัยยโตภาวังชัยมังคลังสุขังพลัง ก็ขาดเทิน ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปันตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโอนโต สัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายาสีลังละกันตุสัมพันธาน ภาวนาภิรตาโหนตุขาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารัคังพันธามิสัพพโส สาธุ